หอมมาก
มา โป๊ะแตกจากมาวินซีฟู้ดครับครบๆเน้นๆทุกอย่างไป
เด้งๆทุกอย่างนะคะสดๆจากทะเลตราดนะจ๊ะ
ถูกต้องคร
เราซื้อตรงจากเรือประมงเล็กเลย่
ับ ใช เดี๋ยวไปลุยกันครับ
ค่ะเข้าครัววันนี้นะคะกับเมน
โป๊ะแตกครับผ
ู เย่เราไม่เคยทำเลยนะโป๊ะแตกวันนี้เรามีวัตถุดิบมากมายจากนี่เลยนะคะ
ม มาวินซีฟู้ดครับ product ใหม่ของเรารวมซีฟู้ดฟินๆทั้งหมดนะฮะ
ใช่เป็นธุรกิจใหม่ของเราสองคนนะคะอันนี้คือแน่นอนเปิด
ใช่ครั บไข่ปลาริวกิวครับ
เอาไม่เปิดให้ดูเหรอคะ
นี่ไข่ปลาริวกิวเม็ดเต่งๆนะฮะ
นี่
แล้วนี้คือ
โอ้ยเหลืองทองอร่ามมาก
ปลากระพงใส่จัมโบ้นะครับแล้วก็
อันนี้คือเราหั่นมาแล้ว
ใช่แล้วก็มีหอยเชลล์นะครับตัวโตๆนะครับแล้วก็หมึกศอกนะฮะแล้วก็มีนี่ครับปูม้าตราดครับที่หวานฉ่ำมากแบบแกะมามีทั้งแบบกรรเชียงใบพายมีทั้งเนื้อปูมีทั้งก้ามปูมีทั้งเนื้อก้ามอกปูครบๆครับ
ทั้งหมดนี้จากมาวินซีฟู้ดนะคะของทะเลสดๆจากทะเลตราดจ้ะ
มาวินซีฟู้ดครับมาเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ใช่ครับเริ่มขั้นตอนแรกนะฮะใส่เครื่องต้มยำลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปก่อนนะครับนี่ แบบนี้ แล้วความต่างนะที่เรียกว่าแตกเพราะอะไรเพราะว่ามันจะใส่หอมแดงไปด้วยนี
อ๋อเหร่อ
หอมแดงไปแล้วตบท้ายด้วยใบกะเพรา
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่มีความรู้
ตบท้ายด้วยใบกะเพรานี่คือโป๊ะแตกครับ
แล้ว
ใช่ครับอยากให้ใส่ไปนะครับไข่ปลาริวกิวเลยครับใส่ลงไปเลยค่อยๆใส่นะฮะแล้วก็ทิ้งไว้เลย มันจะได้ไม่แตกและจะได้ไม่คาวนี่แล้วจะตามด้วยปลานี่นะฮะดูปลากระพงชิ้นหนาๆใหญ่ๆนะครับกระพงทะเลลงไปแบบนี้เลย
อือหือ
ค่อยวางเรียงลงไปนี่แบบนี้
มาวินซีฟู้ดของเรานะคะเราซื้อตรงจากเรือประมงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นจะได้ราคาดีและของสด
ใช่แล้วก็เป็นการช่วยเรือประมงเล็กด้วยนะครับนี
แน่นอน ใช่แล้วข่องจังหวัดบ้านเกิดของโอป้าเองนะคะ
เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุยต่อ
เริ่มต่อค่ะคุณ
ใช่น้ำเดือดแล้วนะครับนี่ใส่ปลาหมึกลงไปนะครับแล้วก็หอยเชลล์ไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้นะฮะยังไม่ต้องคนเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะคาวให้มันสุกไป นี่เครื่องแน่นๆหมอลำโป๊แตกรุ่นใหญ่มาก เรียบร้อยรอให้มันเดือดสักครู่เดียว
เด็ดชัวร์ ปูนะจ๊ะ
ตามด้วยปูลงไปนะครับมีอะไรก็ใส่ไปเลยนะฮะอย่างที่เราชอบกินนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกปูมาครับอันนี้คือกันเชียงใบพายใบพายคือมันจะมีขาติดอยู่ด้วย
นี่ อันนี้คือปูม้า ใช่แบบแกะแล้วเรียบร้อย
แล้วก็อันนี้เนื้อที่เราแกะหมดแล้วนะครับใส่ไปได้หมดเลย
ตุ้ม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 
ทุกอย่างนี่วันนี้ไม่ล้นหม้อเห็นไหมนี่
โอ้โห
ครบมาก ลุยฮะ จริง
โป๊ะแตกที่แท้ทรูทนไม่ได้แล้วตอนนี้จ้ะแน่นมากจ้ะ
ถูกต้องครับ แน่นมากๆครับได้เวลาใส่พริกลงไปนะครับใส่ไปให้หมดเล
โอ้โห
ยเพื่อความนัวและได้เวลาปรุงรสแล้วนะฮะ
จ้ะ
น้ำปลาหนักๆลงไปเลยครับปื๊ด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 ลงไป
รสชาติตามความชอบ
ตามความชอบครับชอบแบบไหนใส่แบบนั้นฮะแล้วก็ผงนัวฮะขาดไม่ได้ตามสไตล์เราลงไปแบบนี้นิดนึง นี่แล้วก็คนนะครับเดี๋ยวชิมน้ำดูรสชาติเป็นยังไง
คนได้ไหมคะเนี่ย
คนได้ครับคนเบาๆเนื้อได้ไม่แตกเนื้อแน่นมากแล้วจะบอกว่าหอมสุดๆเลยว่าดี
ทำไมคุณไม่ใช่ทัพพีอีกอันหนึ่งอะคะ
ไม่ใช่ครับเอาช้อนครับนี่ฮะมาแบบนี้ โอ้โห จัดจ้านมากคุณวดี ชีลงไปก่อนนะยังไม่เปรี้ยวนะฮะเดือดแล้วนะครับปิดแก๊สนะครับนี่แล้วก็บีบมะนาวลงไปตามใจชอบครับเป็นการปรุงรสตบท้ายลงไปฮะ
เออนั่นน่ะสิ เออมันต้องมีน้ำมะนาวเนี่ย
บีบมะนาวลงไป มะนาวลงไปก่อน นี่โอ้โหน้ำเยอะมาก มา ก็คนนะครับจะได้ชิมกันต่อ โอ้ยพอดีหอมมาก
แน่นมากที่สุด
หอมมะนาวมากๆหอมสุดๆเลย มาชิมน้ำครับเป็นยังไง จี๊ดจ๊าดมาก ตบท้ายนะครับ
อะไร
ใบกะเพราลงไปแน่นๆแบบนี้
เพราะแต่ใส่ใบกะเพราใช่ไหม
ใช่ครับเป็นอันเรียบร้อยฮะนี่ มันเหมือนต้มยำทะเลน้ำใสใส่หอมแดงกับใบกะเพราลงไป
อืม
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
หอมมาก
มา โป๊ะแตกจากมาวินซีฟู้ดครับครบๆเน้นๆทุกอย่างไป
อื เด้งๆทุกอย่างนะคะสดสดจากทะเลตราดนะจ๊ะ
ถูกต้องคร
เราซื้อตรงจากเรือประมงเล็กเลย
ับ ใช่เดี๋ยวไปลุยกันครับ
แต่วันนี้เรากินกับ
กินกับขนมจีนนะครับ
ขนมจีนนะจ๊ะ
ใบกะเพราหอมมากสุดๆเลยอ่ะคุณผู้ดี กันเชียงลงทุกอย่างลงครบๆเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินรับรองว่าแซ่บแน่นอนแซ่บเดือดแซ่บเดือดลงน้ำแบบนี้นะครับ
อยากกินไข่ปลา คำโตมาก
ความฟินขั้นสุดเลยนะฮะขอชิมน้ำก่อนนะครับ กลมกล่อมมาก ของที่สดๆนี่มันทำให้น้ำหวานจริงหวานแบบออโต้เลยอ่ะหวานแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยคุณผู้ดี
มาวินซีฟู้ดนี่คือสดทุกอย่างนะคะ
นี่นะฮะ ใช่หอยเชลล์นะครับมาฮะพอดีคำนะครับลุยฮะ
เราอัปเดตสินค้ารายวันนะสามารถส่งมาถามเราได้เพราะแต่ละวันก็มีของไม่เหมือนกัน
ใช่อันนี้นะครับเนื้อปลาเนื้อปลา
ให้ดูเนื้อปลาสักนิดนึง
ดูความหนาดูความใหญ่นะฮะ ขั้นสุดมากปลากระพงครับปลากระพงจัมโบ้ครับไซส์ตัวยักษ์ครับลุยฮะ
นี่ปลาอะไรคะคุณ เราจะแล่ให้เสร็จแล้วเลยนะคุณได้ไปปุ๊บสามารถเอาไปหั่นหั่นหั่นได้เลย ทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ
ดีมาก ปูนี่กันเชียงใบพายนะครับ นี่ กล้ามปูนะฮะหวานเจี๊ยบปูม้าจอดตลาดมาลุยฮะ
เวลาไปตราดทุกครั้งเวลาเรากลับไปเยี่ยมบ้านจะต้องกินปูม้า
ปูม้า
หวานดี
ดีมากๆสาวเส้นสาวเส้นสาวเส้น โอ้โห
สาวเส้นสักนิดนึงนะคะ
มาฮะพอดีคำนะครับลุยฮะ เข้ามากเลยหมึก
เติมเหรอคะ
หมึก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 
อ๋อ ยังไม่หมดชามเติมเหรอจ๊ะ
นี่ปลาหมึกปลาหมึก ไข่ปลากับหมึกแบบนี้นะครับมาฮะ ลุยฮะ
เดี๋ยวว่าดีจะกินอย่างเมื่อกี้บ้าง
หมึกเด้งๆไข่ปลานุ่มๆ จริงผมกินโคตรเข้า
อ่ะซวบไปค่ะคุณ
สวบนะครับมาฮะ
ซวบค่ะ
เป็นทุกคำนะครับลุยฮะ รสแตกสุดยอดมากบะหมี่ซีฟู้ดนะครับเด็ดสดทุกอย่างจริงทะเลตราดครับสุดยอดครับเชียบ